I have a dream, that's all I need.
และ EP นี้ต้องบอกเลยว่าจากห้วงการปะทะระหว่างไทยและกัมพูชารอบล่าสุดนะครับผมจะอธิบายทุกคนเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมบ้านเรากองทัพไทยยังจำเป็นต้องมีเครื่องบินรบหนักที่มีระเบิดแน่นๆบรรทุกอาวุธได้ครั้งละทีละจำนวนมากๆอย่าง F-16 ประจำการเอาไว้นะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งคิดว่าน่าจะหยิบมาให้ดูกันครบแล้วแหละจุดที่มีการโจมตีและค่าของความเสียหายเหตุการณ์ไหนที่ขาดหายไปก็คอมเมนต์บอกสถานที่และความเสียหายกันเข้ามาได้เลยนะครับผมยิ่งรู้เยอะยิ่งดีนะบอกถึงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยบ้านเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยแหละ EP นี้ผมจะพาทุกคนพบกับ 11 สุดยอดผลงานร้ายแรงของ F-16 ไทยถล่มเขมร
To the limit, if I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me.
อันดับที่ 1 ต้องบอกเลยว่านี่คือการประกาศศักยภาพและความอันตรายของกองทัพอากาศไทยอย่างแท้จริงกับการโจมตีตึกคาสิโนในพื้นที่ธรรมดาจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชาซึ่งจุดนี้เนี่ยทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะถึงประสิทธิภาพของลูกระเบิดกองทัพอากาศไทยโดยมีการรายงานระบุว่าได้ใช้อาวุธหนักชุดใหญ่ที่สุดของกองทัพเข้าโจมตีในช่วงสายๆของวันที่ 13 ธันวาคมเนื่องจากมีข้อมูลพบว่าทหารกัมพูชาดัดแปลงพื้นที่ดังกล่าวเป็นคลังเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์จุดรวมพลและที่น่าเจ็บใจที่สุดคือการใช้บ้านเรือนประชาชนเป็นฐานปล่อยโดรนโจมตีทหารไทยอย่างต่อเนื่องจากคลิปการโจมตีจะเห็นเลยว่าเครื่องบิน F-16 ของกองทัพไทยได้ทิ้งระเบิดลงบนหลังคาอาคารโดยตรงเลยนะครับผมและมีการโจมตีซ้ำอีกหลายครั้งจนตัวอาคารพังถล่มลงมาโดยเฉพาะอาคารสูง 3 ชั้นโดมทองที่พังแทบจะไม่เหลืออะไรเลยใช้คำว่าเหลือแต่